สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้ว วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็มีรถ เจ๋งๆ มานำเสนอเพื่อนๆกันนะครับ ในคลิปนี้เป็น Vespa GTS Super Tech นะครับ 300 HPE ABS นะครับ รถคันนี้รถปี 20 นะครับ สีดำ Black Volcano นะครับ เป็นดำแบบสี Black Volcano นะ นี่ เงาวับนะครับ ทำ ล้างเคลือบสีให้ใหม่หมดแล้ว สีดำเนี่ย มันดูดำแบบดำมีมิติจริงๆนะครับ นี่สะท้อนหน้าได้เลยนะครับนี่ กิฟทั้งคันนะครับ รถสีเดิมนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ รถสีเดิมทั้งคัน แล้วก็ 2 เจ้าของในเล่มนะ2เจ้าของในเล่มนะครับ คันนี้เป็นตัว ที่เป็นจอ LCD แล้วนะครับ เป็น LED พูดผิด นี่เป็นมาตราวัดเป็นจอ LED นะครับ ไฟหน้าเป็น LED จากโรงงาน ไฟเลี้ยวก็เป็น LED จากโรงงาน รถเดิมๆนะครับ ไม่เคย ทำสีไม่เคยอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เจ้าของเนี่ยก่อนที่จะขายก็ยัง service มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดเรื่องของการ service กันอีกทีหนึ่งนะครับ มาครับ ก็คือ ตัว Vespa GTS Super Tech 300 ABS เนี่ยก็คือเป็นเครื่องบล็อกใหม่แล้วนะครับ เป็นเครื่องไม่ใช่วางอยู่ในตัว GTS 300 นะครับ ตัวแรกนั่นเองนะครับ เครื่องนะครับนี่จะเป็นแบบรุ่นใหม่แล้ว จะเป็นตัว HPE นะครับ ย่อว่าเป็น High Performance Engine นะครับนี่เครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับ นี่เขาบอกว่าเลยว่าพัฒนาสมรรถนะนะครับ เพิ่มกำลังมากขึ้นกว่าตัวเครื่องเดิมเนี่ยถึง 12% เลยนะนี่ นะครับถึง 12% เลยคือแรงกว่านั่นเอง แล้วก็เท่าที่ผมขับเนี่ยอัตราเร่งดีแล้วก็ สิ่งที่เด่นชัดเลยเนี่ยเรื่องของการ smooth ไหลลื่นนะครับ ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในชุดข้างนะครับ ก็คือพัฒนามาดีมากนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็น Full LED นะครับ ทั้งไฟหน้าและไฟท้ายเลยนะครับ ตัวเก่าก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่เนาะ แล้วก็ คลิปด้วย เน็กไทจะเป็นเน็กไทยาวนะครับ แล้วก็มีสีเหลืองจากโรงงานมาด้วยนะนี่จะมีเสียงสีเหลืองเล่นลวดลายมาบ้างนะครับ เป็นสีเหลือง มันจะอยู่นี่ตรงตำแหน่งโลโก้ด้วยนะครับ GTS เนี่ย Super ตัว S ก็จะเป็นสีเหลือง นะครับ ประมาณนี้นะ ได้เบาะนะครับ ก็จะเป็นด้ายสีเหลืองนะ นี่เป็นด้ายสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นแบบ ที่เขา ตกแต่งมาจากโรงงาน นะครับ แล้วก็มีพวกโครเมียมตัดนะไม่ว่าจะเป็นจอด้านหน้า ก่อไฟหน้านี่ผมขัดให้สมัยละเงาวับนะครับ ไฟกระจกมองข้างนะครับ มือจับท้ายเป็นโครเมียมนั่นเองนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยมีการปรับทรงเบาะใหม่นะทำให้เวลาเราขับเนี่ยขาไม่กางเยอะนะ มันจะผอมลงเห็นไหมเพื่อนๆ กว่าตัวเก่านะ ตัวเก่ามันจะแบนๆหน่อย นะครับ หน้าจอก็เป็น TFT Display นะครับ 4.3 นิ้วนะครับ นี่ผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า นี่ Display นี่โลโก้ Vespa ขึ้นนะ นี่ นะครับ เลขไมล์ตอนปัจจุบันนะ5,592 กิโล ไมล์น้อยมากนะ แต่เดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับ อันนี้ไม่ได้ไมล์จริงของรถนะ เพราะว่า รถคันนี้น่ะลูกค้ามีการเคลมจอเมื่อตอน 10,000 10,000 10,000 ต้นๆกิโลเนี่ยเพิ่งเคลมจอไปนะครับ เพราะว่า จอมันน่าจะมีปัญหาตัวเรือนจอเนี่ยก็เลยเคลมฟรีนะครับ เพราะว่าอยู่ใน warranty อยู่นะครับ ก็เลยเคลมฟรี เพราะฉะนั้นไมล์ที่จริงของรถเนี่ยอยู่ที่ 15,000 กว่ากิโลนะครับ ประมาณนี้นะ ผมขายความชัดเจนนะ เพราะว่า book service คู่มืออะไรอยู่ครบ คันนี้ตอนที่เปลี่ยนไมล์เนี่ยก็ลงใน book service ด้วยนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ รถสีสวยนะ เพราะว่าเนี่ยเงาวับเลยนะครับ กระจกมองข้างอะไรก็สวยนะครับนี่ ช่องเก็บของด้านหน้าโป๊ะนี่ นะครับ เป็นที่เก็บของฟิวส์นะครับ แล้วก็ ที่ชาร์จ USB ตรงนี้นะครับ แกะตรงนี้มาเป็นที่ชาร์จ USB นะครับ อันนี้เป็นกล่อง เครื่องมือนะครับ เครื่องมือก็ยังอยู่ครบนะครับ ยังไม่เคยใช้เลย นะครับ แล้วก็ใส่ของได้นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูเรื่องของใต้เบาะกันบ้างนะครับ เปิดไฟฟ้านะครับ เบาะรุ่นนี้แน่นอนนะ เปิดแบบเป็นระบบไฟฟ้า ปื๊ดนี่ เปิดโคตรกว้าง เหมือนเวสป้าสมัยก่อน นี่พรมใต้เบาะสวยๆ ภาษี 69 เลยนะครับ นี่สะอาด clean clean ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเปิดเครื่องยนต์ให้ดูกันเวสป้ามันจะเปิดได้แบบนี้นะครับ เครื่องยนต์ก็ทำความสะอาดภายในให้ใหม่เลยนะครับ ล้างเคลือบให้อย่างดีนะครับใหม่เอี่ยม นะครับ คันนี้มีของแต่งอยู่หนึ่งชิ้นที่เห็น <laughs> นี่ฝาเติมน้ำมันนะครับนี่อิตาลีสปอร์ตเลยของเวสป้าเป็นอลูมิเนียม ของเดิมจะเป็นพลาสติกนั่นเองนะครับ คันนี้ได้ฝาแต่งไปด้วย ฝาเดิมก็ยังอยู่นะ เบาะสวยนะครับ ไม่มีขาดไม่มียับ ไม่มีรอยน้องแมวข่วนนะครับ สีก็ยังสวยอยู่ พักเท้าซ้ายขวาซ่อนเข้ารูปอยู่ตรงนี้นะครับ มีตัวพื้นนะครับ สติ๊กเกอร์ นี่ บ่งบอกนะครับนี่ T300 นะครับ มีระบบ ABS มีระบบ Traction Control นะครับ Vespa ก็จะใช้ชื่อว่า ASR นะครับ กุญแจครบ 2 ดอกพร้อมแผ่นเพจนะครับ กุญแจดอกน้ำตาลนี่สำคัญมาก หูที่แขวนของซื้อกับข้าวฝากภรรยาที่บ้านก็ยังอยู่ครบ รุ่นนี้มีหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำอยู่ซ้ายกับขวา มีพัดลมเป่านะครับ เครื่องช่วงล่างดีนะครับ ยางเป็น Pirelli ลายสายฟ้า นะครับ นี่ไดโบ นะครับยางเป็น Pirelli สีบางโคลนยังสวยเงาวับอยู่ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ รายละเอียดของรถ จะ อะไรอีกเนาะรายละเอียดของรถเนี่ยพวก detail ต่างๆเดี๋ยวผมลงให้ ในข้อความนะครับ เรื่องรายละเอียดของรถต่างๆนะครับ อันนี้เราก็ดูสภาพรถกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเอกสารกันนะครับ ปื๊ดนี่ เก็บมาอย่างดีเลยนะ ให้ดูนี่ใบแรก ขออนุญาตปิดชื่อเจ้าของนะครับทำที่ร้าน X Shop นะครับทำไปเมื่อเดือน 9 68 นะครับ ก็ เพิ่งทำดีกว่า <laughs> เดือน 9 นะครับ ตอน 5,395 กิโลนะครับ เปลี่ยนเม็ด เปลี่ยนกิฟชามสายพานล้างชุดข้าง น้ำมันเครื่องเฟืองท้าย น้ำมันเบรก ค่าเบรกเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ สายพานก็เปลี่ยนแล้วนะ ทำไป 8,590 บาทนะครับ อันนี้ก็ชัดเจน แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้เป็นบิลที่เขาเปลี่ยนแบตเตอรี่มา 2,900 บาท แบตเตอรี่นี่ที่เขาเปลี่ยนที่ศูนย์เลยนะ <laughs> แพงโคตรนะคุณดูนี่ คู่มือรถ ใหม่ๆนะ ตัวนี้เป็นตัวนำเข้านะครับ ก็จะเป็นคู่มือเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ไม่มีภาษาไทย นะครับ อันนี้เป็น warranty นะครับ นี่ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ตัวโฉมเนี้ยจะประกอบเวียดนามแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประกอบเวียดนาม นี่ รถนะครับ ออกเมื่อวันที่ 10 เดือน 3 ปี 2020 นะครับ ชัดเจน นะครับ ประมาณนี้ คู่มือ book service นั่นเองนะครับ รับประกันคุณภาพ 3 ปีนะครับ อันนี้ก็คงหมด warranty ไปแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็ service มาตามระยะเลยนะครับ นี่ เพื่อนๆก็จะเห็น 1,000 3,000 4,000 6,600 10,500 นี่ ที่ผมบอกว่า ถ้าเป็นที่อื่นเขาอาจจะเก็บเล่มนี้ไปนะ แล้วเขาก็ขายเลขไมล์นี้ไปเลย 5,000 กว่ากิโล คนซื้อส่วนใหญ่เขาจะดูเลขไมล์เนาะ <laughs> แต่นี่เราชัดเจนนะ เราขายความชัดเจนอยู่แล้ว นี่นะครับ ตอน 10,000 กิโลเนี่ย นะครับ ปี 65 เดือน 7 เนี่ย วันที่ 20 นะครับ เคลมหน้าจอเรือนไมล์นะครับ นี่เป็นรหัสเคลมนะครับ นี่เคลมที่ พิตันวันเนี่ยน่าจะเป็นศูนย์เวสป้านะ อยู่นวลจันทร์บึงกลุ่มนะครับ นี่เคลมหน้าจอไปตอน 10,000 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เลขไมล์อยู่ 5,000 กว่ากิโลเนี่ย ก็สิริรวมแล้วก็อยู่ประมาณสัก 15,000 16,000 นะครับ ไมล์แท้ๆนะอยู่ที่ 15,000 16,000 นะครับ เคลมมาให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้เลขไมล์ย้ำอีกทีนะครับ ว่าประมาณ 15,000 ถึง 16,000 กิโลนะครับ book service อยู่ครบนะครับ กุญแจ 2 ดอกมีครบ แล้วก็นี่ฝาเติมน้ำมันนะครับ นี่เขาเปลี่ยนมาอย่างดีนะ อลูมิเนียมน่าจะดีกว่านะ เพราะว่าเวสป้าเนี่ยฝาน้ำมันผมว่ามันก๊อกแก๊กไปหน่อยเป็นพลาสติก แล้วก็ชอบมีกลิ่นน้ำมันขึ้นมา ทะเบียนนะครับ เป็นเลขนี้เลยนะครับ เจ้าของยังไม่ได้ใส่ 4 ขว 8519 กรุงเทพนะครับรถในเล่ม2มือนะพอดีเล่มอยู่เก็บไว้บนตู้บนบ้านแล้วนะครับในเล่ม2มือนะครับไม่มีชำรุดสูญหายนะครับไม่มีการคัดเล่มใหม่สวยๆคีนๆนะครับ สำหรับคันนี้มาเปิดราคากันดีกว่าอุ้ย ยัง อย่าลืมสตาร์ทรถให้เพื่อนๆฟัง มาสตาร์ทกันก่อนขับดีแล้วก็แรงด้วยนะครับนี่มาตราวัดนะคะ นี่สตาร์ทปึ้ง มันตั้งค่าได้นะแล้วมันตั้งค่าผ่านรู้สึกว่ามันจะมีแอปด้วยนะผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวแอปอ่ะมันใช้ยังไงนะ เดี๋ยวกันนะ เราก็ไม่ถนัดเวสป้าซะด้วย <laughs> แต่รู้สึกว่ามันตั้งค่าได้นี่มีเปิดปิด Traction Control ตรงนี้นะครับนี่ปุ่มดับเครื่องนะ รู้สึกว่ามันจะเชื่อมกับ ตัว ถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีแอปนะครับมีแอป เดี๋ยวนะ ขอดูรายละเอียด ใช่มันจะมีแอปชื่อ Vespa Mid GTS Supertech นะครับก็ Connect ผ่าน โทรศัพท์มือถือนะครับได้เลยนะครับ ก็น่าจะปรับเปิดอะไรได้เยอะแหละนะครับตัวเรือนไมล์ตัวนี้นะครับ มันจะมีปุ่มตรงนี้อยู่ นี่เลื่อนอ๋อเป็นเหมือนจอยนะซ้ายขวานะนี่27กิโลลิตรนะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน วัดโวลต์ 14.8 ไฟชาร์จปกตินะครับ นี่ ก็ปรับได้หลายอย่างอยู่นะครับ ซ้ายขวาดู อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องไปลองเปิดคู่มือลองเล่นดูนะครับเพราะว่าตัวเวสป้าผมไม่ค่อย ได้มาเท่าไหร่เดี๋ยวดูรายละเอียดไฟสูงไฟต่ำระบบไฟรอบคันกันดูนะครับ นี่ไฟหรี่เป็น LED เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะติดขึ้นมานะครับไฟหน้าเป็น Full LED อยู่แล้วทั้งไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟท้าย นะครับนี่ไฟท้ายเป็น LED นะสวยดีกลมๆจะกลมก็ไม่กลมสักทีเดียว <laughs> นะครับเครื่องยนต์ดีแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเขาเพิ่ง service มาตอน 5,000 เนี่ย เครื่องยนต์ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ดังนะครับปกติกระจกสวยรถสวยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเนาะเพราะว่ารถสีดำแต่ก็เท่าที่ผมดูเนี่ยรถไม่มีล้มไม่มีชน 100% นะครับแล้วก็ รถสวยนะครับทำความสะอาดมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับคันนี้เปิดราคาดีกว่า คันนี้ ตั้งขายเท่าไหร่ดี จะบอกว่าคันนี้ราคารถใหม่นะเพื่อนๆรถใหม่นะตอนปี 20 นะ 229,900 บาทนะก็คือ 230,000 บาททอน100อะนะครับคันนี้ผมเปิดขายที่ 119,000 บาทนะครับ 119,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ครบเหมือนตอนซื้อใหม่นะครับกุญแจ 2 ดอกคู่มือ book service ทุกอย่างแล้วก็ที่ดีตรงที่ว่าคันนี้รถเพิ่ง service มา 8,000 กว่าบาทนะครับ พวกสายพานชุดคามชุดชามเม็ดอะไรพวกนี้นะ service มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ใช้ได้อีกประมาณสัก 20,000 กิโลเลยแล้วค่อย service นะครับ เรื่องของพวกสายพานนะ ส่วนเพิ่มน้ำมันเครื่องก็ไปถ่ายทีก็อีกประมาณสัก 4,000 กิโลค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ 119,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ สนใจสอบถามได้ที่ 0834414111 นะครับ นี่ตาเบิลรับสายเองทุกคันนะครับ นี่เอกสารอยู่นี่ เดี๋ยวผมใส่ในรถให้นะครับ นี่โช้คเป็นสีเหลืองด้วยเนี่ย กิฟกิฟสภาพกิฟกิฟนี่ บังโคลนหน้าไม่มีรอยเลย พยายามจะถ่ายให้เห็นนะ ผมว่าไอ้รุ่นเนี้ย ตัวเวสป้ารุ่นใหม่ที่เป็นเน็กไทยาวเนี่ยมันเน็กไทตัวนี้มันยาวๆเนี่ยมันมองข้างหน้าคล้ายๆพวกตระกูลพวก 946 นะ สวยดีนะครับแต่บอกเลยว่าตัว 300นี่ขับดีมากนะครับ เพราะว่าอัตราการเร่งดีครับ ขับดีอัตราการเร่งดีช่วงล่างดีกว่าตัว 150 แน่นอนนะ confirm เลยนะครับ เพราะว่าโช้คหลังเขาเป็นโช้คคู่แล้วไม่ได้เป็นโช้คเดี่ยวเหมือนตัว 150 นะ เพราะฉะนั้นเรื่องของ การบรรทุกเรื่องของ feeling การขับขี่ การยึดเครื่องต่างๆเนี่ยผมว่าดีกว่า 150 เยอะนะครับ ขับตัว 300 เนี่ยในเมืองก็ได้ต่างจังหวัดก็ได้นะครับ ของแต่งเวสป้าค่อนข้างเยอะนะครับ ใน Shopee Lazada นี่เต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกตะแกรง rack ตะแกรงท้ายตะแกรงหน้านู่นนี่นั่นนะครับ ของแต่งเยอะมาก ราคาก็มี ให้เลือกซื้อนะครับ หลักไม่แพงยันหลักยี่ห้อแพงๆก็มีนะครับ ก็มีร้านรุ่นน้องผมขายอะไหล่เวสป้าอยู่หลายร้านอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจจะ ซื้อคันนี้แล้วอยากจะแต่งก็เดี๋ยวผมแนะนำไปร้านรุ่นน้องให้นะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ แอะแต่เดี๋ยวก่อน มาอัปเดตรถที่ร้านกันบ้างดีกว่า ไปแถวหลังก่อนเลย แถวหลัง นี่สโกบดี้นะครับ Honda DN01 นะครับ Benelli Rio Chino นะใช่ไหมอ่านถูกป่ะไม่รู้ Honda Fusion 250 นะครับ T-Max 500 นะครับ คันนี้กิฟมากนะครับ BMW C 400 GT นะครับ BMW C 650 Sport นะครับ T-Max 530 Custom นะครับ Yamaha Machete 4D9 นะครับนี่ Honda Goldwing F6B นะครับ มาด้วยกันเลย1,800ทั้งคู่นะครับ BMW นะครับ R 1200นะครับ First Edition นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น Honda Foresight 250 Honda Freeway 250 Honda Lead 125 Honda Monkey Astro Boy นะครับ อันนี้ Limited เลย มีจำนวนจำกัด 300 คันทั่วโลก นี่ คันนี้เป็น Honda Jazz 50 cc คันนี้นี่ต้องบอกเลยนะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ทะเบียนแท้ แล้วก็เป็นรถเจ้าของเดียวในเล่ม เจ้าของเดียวตั้งแต่อยู่ในประเทศไทยอ่ะ33 ปี คุณคิดว่ารถคันนี้มันกี่ปีอายุเท่าไหร่แล้ว นี่ยุค90 นะ <laughs> มาด้านนี้กันบ้างดีกว่า นี่นะครับ Piaggio Burberry 300i จริงๆแล้วเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นเครื่องตัวเดียวกับตัวนู้นนะในโฉมแรกนะในตัวเวสป้าแต่ตัวนี้เป็นเครื่อง HPE แล้วตัวนี้ยังเป็นเครื่องบล็อกเก่าอยู่นะครับ แล้วก็ Skywave 650 นะครับ นี่ X Max นะครับ Skywave 650 LX BM 650 GT นะครับ Burgman 650 ด้านหลังมาด้านหน้าก็จะเป็น Honda Click 125 มีขายเหมือนกันนะ ลูกค้ามา turn รถเห็นรถสวยดีขับดีด้วย Burgman 650 นะครับ หรือจะ Burgman 400 ก็ยังมีขาวคันนี้โคตรกิ๊บอะสีขาว ใครหา Burgman สีขาวอยู่ ผมว่าคันนี้แม่งเนียนตามากนะครับ หรืออยากจะเป็นแนว big scooter ญี่ปุ่นเราก็มีนะครับ Skywave 400 นะครับ จริงๆแล้ว 2 ตัวนี้เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน ล้อเบรกช่วงล่างตัวเดียวกันเลย เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเลยนะครับ ต่างกันแค่เปลือกนะใช่ดูนี่ ความอ้วนนะครับ ตัวนี้จะอ้วนกว่านะครับ ตัวนี้จะเพรียวกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ มาทางฝั่งนี้ก็จะเป็นเวสป้า อันนี้ sidecar นี่ลูกค้าจองละยังไม่ทันเสร็จเลยก็จองมาดูด้านหน้ากันดีครับรถยนต์ก็ขายนะ นิสสัน S Cargo นะ S Cargo มาคันนี้นี่ คันนี้เพิ่งได้มา เพิ่งเก็บรายละเอียด ตอนนี้ประมาณ 90% ละใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใครหารถครอบครัวอยู่เนี่ย ผมก็มีนะ เพราะว่าผมชอบรถเล่นรถแปลกนะครับ อันนี้เป็น Honda Odyssey RA6 นะครับ อันนี้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับ Minor Change เนี่ยก็จะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะ คือจริงๆแล้ว RA6 เนี่ย RA1 RA5 RA6 จริงๆ คนบางทีคิดว่า body เหมือนกัน ต่างกันที่ไฟหน้าอะไรอย่างเงี้ย เปล่าเลยนะ ตัวถังก็ใหญ่ขึ้นนะ ตัวถังใหญ่กว่าตัวเก่านะครับ นี่ไฟหน้าจะเป็นเขาเรียกไฟย้อย ไฟกลมและไฟย้อยนะครับ นี่ทำความสะอาดให้ใหม่นะครับหม้อน้ำอลูมิเนียม เครื่องเป็น VTEC แล้ว 2,300 ซีซีนะครับ รถเป็นสีน้ำตาลนะเขาเรียกสีทองแหละ แต่ว่าในเล่มขนส่งเขาลงเป็นสีน้ำตาล ล้อใส่ล้อ Accord G7 นะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ มี rack ท้ายมาให้ด้วย แล้วก็มีซันรูฟภายในเนี่ย ผมรื้อฟอกเบาะให้ใหม่ ฟอกเบาะฟอกพรม หลังคาใหม่เกี่ยม คือรถสมัยก่อนนะรุ่นนี้2 ล้านกว่าเพื่อนๆ2 ล้านกว่า แต่ตอนนี้น่าใช้นะครับ เพราะว่าเนี่ยเบาะ3แถว7ที่นั่ง นะครับหรือจะนั่ง8ก็ได้นะ นี่หลังคาก็จะเป็นแอร์รุ่นใหม่ละแอร์รุ่นเก่ามันจะเป็นแอร์งี้ถ้าตรงไมเนอร์นี่ก็จะเป็นแอร์แบบ เนี่ยแอร์แบบนี้แหละแอร์อยู่ด้านบน มีทุกตำแหน่งนะไม่ใช่รวม ไฟท้ายสวย มีตำหนิตรงนี้นิดนึงไอตัวสแตนเลสที่มันไว้ วางสัมภาระไม่ให้กันชนเป็นรอยมันบุบน่าจะโดนมอเตอร์ไซค์หรืออะไรชนแต่กันชนอ่ะเขาไม่เป็นรอยนะยังดีอยู่แต่ผมขี้เกียจแกะออก ปึ๊ดนี่ ขับดีด้วยนะนี่ข้างในโคตรสะอาดอะฟอกมาใหม่หมดนะครับ นี่เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวค่อยลงเปิดขายนะนี่ คือหน้าท้ายเดิมเลยนะครับ น็อตเดิมไม่ขยับนะ หายากครับสภาพนี้นะครับแล้วต้องบอกว่ามันเป็นรถเจ้าของเดียวนะเพื่อนๆรถคันนี้เจ้าของเดียวมือเดียวในเล่มนะครับสีเนี่ย ขัดลบรอยให้ใหม่ทั้งคันนะครับแล้วก็เคลือบสีให้เรียบร้อยแล้ว คือเราก็เก็บรายละเอียดเท่าที่เราเก็บได้นะ สวย สวยแล้วก็กว้างมากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย2 ล้านกว่า ชั่วโมงนี้ราคาเนี่ยเหลือแค่แสนกว่าบาทเท่านั้น ใครได้นี่คุ้มนะนี่ข้างๆนี่ผมล้างให้ใหม่หมดเลย นะครับนี่ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมด คันนี้วิ่งน้อยด้วย ไหนๆก็ไปแล้วไปยาวเลยแล้วกัน ไอ้วิ่งน้อยไหมอ่ะ210,000นะครับไม่แท้นะ214,000นะครับแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเลย นี่เครื่องยนต์เดินดี มีโซน่าด้วยนะโซน่ารอบคันแอร์โคตรหนาวเครื่องเสียง power amp ตู้ซับข้างหลังมี
แต่เขากินอะไรรู้ไหม
สภาพดีมากเดี๋ยวพวงมาลัย
หวานหวานของ
สวยๆเลยอ่ะ
ทองหยอดฝอยทอง
ไม่มีแตกเลยอ่ะ
ปลากินไข่เต่าข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวสมา
นี่ สวยๆ ดับเครื่องก่อน มานะครับโอเคก็เดี๋ยวคราวนี้ค่อยถ่ายคลิปเดี๋ยวขอเกียร์เปลี่ยนพวกหลอดไฟหน้า LED เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับมา ก็ถ้าสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับกับเวสป้าคันนี้เบอร์ผม 0834414111 นะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ